สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบเราอีกแล้วนะครับกับ Active Slow Channel นะฮะวันนี้มีโอกาสดีครับ หลังจากที่รถนะฮะเอาไปเช็คศูนย์ ตอนที่เมื่อไหร่วะ 33,898 กิโลนะฮะ เช็คระยะ 30,000 เองนะฮะครั้งต่อไปก็คือเช็คระยะที่ 40,000 นะฮะ ตามรายการนี้นะที่เขาบอกไว้ว่ามีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะฮะ แต่ว่าในเล่มนั้นคือเช็คระยะ 50,000 กิโลนะฮะ แต่ของเราไม่ถึงแต่ว่าเดือนถึงแล้วก็ต้องเข้าเช็คตามรอบนะฮะเขาจะให้เลือกว่าจะรอบ ครบ 6 เดือนหรือว่าครบ 30,000 โลอย่างเงี้ยฮะ ก็มาดูค่าใช้จ่ายกันนะว่าที่ ระยะ 30,000 กิโลเนี่ยมีอะไรบ้างฮะผมจะให้ดูนะฮะ อ๋อเป็นระยะ 40,000 นะเขาให้เป็นระยะ 40,000 โลนะฮะแต่ความจริงรถมันแค่ 30,000 กว่า ก็รายการที่ 1 ก็คือเช็คระยะ 40,000 กิโลฟรีนะฮะแต่ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ โปรโมชั่นก็จะเสีย 1,250 บาท แล้วก็ ตัวเช็คฟรี 28 รายการ 150 บาท คือรวมค่าแรงนี่คือเราจะได้ค่าแรงฟรีนะฮะ 1,270 บาทนี่ไม่ต้องเสียนะครับ สำหรับรถใหม่ที่เขาเหมือนว่าให้เช็คระยะฟรี 100,000 กิโลหรือว่า 5 ปีนะฮะ รายการทั่วไปก็จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ Eco 0W20 3 ลิตรนะครับ กรองน้ำมันเครื่อง ปะเก็นถ่ายน้ำมัน น้ำมันเกียร์ออโต้ Eco Car J4 4 ลิตร น้ำมันเบรกไส้กรองอากาศ ชุดไส้กรองฟอกอากาศพัดลมแอร์ผ้าทราย น้ำยาความสะอาดผ้าเบรกและชิ้นส่วนอะไหล่น็อตยึดดุมล้อหลัง ปะเก็นน้ำมันเกณฑ์อ่างน้ำมันเกียร์แล้วก็คูปองล้างรถฟรีนะฮะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดรายการเนี่ยรวมกันปุ๊บ นี่ฮะ 3,781 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะเขาจะมีอย่างนี้ ยอดรวมหักส่วนลดเนี่ยฮะ ของลูกค้าก็คือ 3,681 บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม 2,257.67 บาทรวมเป็น 3,938 บาทนะฮะที่ผมต้องเสียไปก็คือตีกลมๆก็คือ 4,000 นั่นแหละฮะแต่ว่า ถ้ารวมทั้งหมดที่ ไม่หักค่าแรงนะฮะจะอยู่ประมาณ 5,300 นะครับก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าผมถามศูนย์ว่าทำไมครั้งนี้แพงเพราะปกติก็ประมาณ 1,000-2,000 นะเขาบอกว่าที่ระยะ 40,000 โลนี่เป็นการ เปลี่ยนของเหลวนะฮะเกือบทั้งหมดนะฮะ มันก็เลยเยอะฮะแต่ว่าถ้าไปรอบ 50,000 ก็จะกลับมาประมาณ 1,000 กว่า 2,000 กว่านะฮะ อันนี้ก็คือราคา ของการเข้าศูนย์นะฮะระยะ 40,000 โลของ Mitsubishi Mirage นะฮะปี 2018 นะครับผม ซึ่งเรามาดูดีกว่าว่าเราได้ของสมนาคุณอะไรบ้างนะฮะเขาบอกว่าถ้าเรา โทรนัดล่วงหน้าเราจะได้ของสมนาคุณนะอันดับแรกก็คือนี่ฮะคูปองล้างรถนะฮะ ดูก่อนได้เลยนี่ฮะ เป็นคูปองล้างรถฟรี แสงชัยมอเตอร์เซลนะครับ ของคาร์วอช นะครับไม่รู้ว่าที่ไหนผมก็ไม่เคยไปนะฮะ น่าจะอยู่ในปั๊มนะครับอันนี้จะใช้ได้1ครั้งนะครับ อันดับต่อไปก็เป็นอันนี้เลย ข้าวเบญจรงค์นะฮะเป็นข้าวสารนะฮะ1 กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็ไคลแม็กซ์ของเราเลยครับ นี่ฮะ Mitsubishi Motor Drive นะฮะ เฮ้ย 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 ดูดีฮะ ดูดีนะ ขออนุญาตนะฮะมีมือเดียว ข้างในก็เป็นเหมือนกล่องเลย เฮ้ย กระเป๋าอะไรหรือเปล่า ผมแกะให้ดูนะฮะ อันนี้ไม่มีขายนะครับ เป็น ของแถมนะ เวลาเข้าศูนย์ก็จะมีแถมนะครับ แบบนี้นะครับตันตันตันเฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เป็นเครื่องมือครับ เครื่องมือช่าง มีชุดไขควงนะฮะ มีประแจเนี่ย มีบล็อก แล้วก็มีคีม มีตัวแงะฮะ โอ้ กล่องเครื่องมือฮะ ดีครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันเล็กนิดเดียวฮะ จับพอดีมือนะครับ ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะฮะสำหรับ ของแถมนะ ของสมนาคุณนะสำหรับคนที่ จองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็ใครที่ใช้รถ มิตซูบิชินะครับ ก็เวลาถึงเวลาเข้าศูนย์ก็อย่าลืม ไปสั่งจอง ไม่ใช่เรียกสั่งจอง นัดหมายล่วงหน้าครับ ก็อาจจะได้ของสมนาคุณอย่างที่เห็นนะฮะ มีทั้งข้าวสาร มีทั้งบัตรล้างรถ หรือว่าจะไปล้างที่ศูนย์ก็ได้นะฮะล้างฟรีนะฮะบัตรล้างรถแล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ของแถมพวกนี้จะได้ไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้งนะฮะ แล้วแต่ว่าเขาจะจัดโปรอะไรนะครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ